เมื่อรอยยิ้มที่งดงามและอบอุ่นของชาวไทยกลายเป็นที่รู้จักของชาวโลก เราจะสามารถทำอย่างไรให้รอยยิ้มนี้คงอยู่ต่อไปโดยการเข้าถึงบริการทางทันตกรรมที่ทั่วถึง เครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ สาม มิติ และเอ็กซเรย์ สอง มิติสำหรับงานทันตกรรม จึงถูกพัฒนาขึ้นโดยศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ เน็กเทค สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช จากการพัฒนาที่เริ่มมาจากเครื่อง DentiiScan รุ่น หนึ่งจุดหนึ่ง และเครื่อง DentiiScan รุ่น สองจุดศูนย์ ที่มี Field of View หรือ เอฟ โอ วี ที่ใหญ่ขึ้น ได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่องเป็น DentiiScan Duo ที่มีขนาดเล็กลง สะดวกต่อการติดตั้งและถ่ายภาพได้แบบ ทู in วัน ทั้งภาพพาโนรามิก สอง มิติ และภาพ ซี ที สาม มิติ และสู่รุ่นล่าสุด DentiiScan Trio แบบ ทรี in วัน ที่ภาพพาโนรามิก สอง มิติ ภาพกะโหลกศีรษะ สอง มิติ Cephalometric สำหรับจัดฟัน และถ่ายภาพ ซี ที สาม มิติ การถ่ายเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ สาม มิติ ใช้หลักการถ่ายแบบ cone beam ซี ที หรือ ซี บี ซี ที ซึ่งใช้รังสี X และฉากรับรังสีชนิดแบนราบ ถ่ายรังสีรอบศีรษะผู้ป่วย เพื่อเก็บภาพในแต่ละมุมมอง เมื่อนำมาผ่านกระบวนการคณิตศาสตร์ในการสร้างภาพตัดขวาง สาม มิติ ก็จะได้เป็นภาพ สาม มิติที่สมบูรณ์ ภาพพาโนรามิกแบบ สอง มิติ จะใช้หลักการปล่อยลำรังสี X เส้นเล็ก และทำการหมุนตามแนวโค้งของฟัน และนำภาพมาต่อกัน เช่นเดียวกัน ภาพกะโหลกศีรษะแบบ สอง มิติ จะใช้หลักการปล่อยลำรังสี X เส้นเล็ก และสแกนในแนวเส้นตรง และนำภาพมาต่อกัน ร่วมกับซอฟต์แวร์ช่วยวางแผนการผ่าตัดรากฟันเทียม DentiPlan และซอฟต์แวร์แสดงผลภาพ RadiView อีกทั้งยังสามารถดูภาพ สอง มิติ และ สาม มิติผ่านคลาวด์ได้ทุกที่ทุกเวลา ทำให้สามารถต่อยอดใช้งานในการทำทันตกรรมได้หลากหลาย ทันตกรรมรากฟันเทียม ทันตกรรมรักษารากฟัน ผ่าตัดบริเวณช่องปากและขากรรไกร ทันตกรรมจัดฟัน ไปจนถึงการวินิจฉัยและติดตามการรักษาทั่วไป เครื่อง DentiiScan Trio ได้ผ่านการตรวจสอบความปลอดภัยและมาตรฐานที่เทียบเท่ากับสากล ได้แก่ ความปลอดภัยทางปริมาณรังสี ความปลอดภัยทางไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ การรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่แปดห้า การขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์แบบ ซี เอส ดี ที จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือ อย.
คุณภาพของภาพที่ได้ออกมาเนี่ยนะครับเทียบเท่ากับเครื่องที่เคยใช้เนี่ยดีมากครับโดยเฉพาะตำแหน่งที่เราต้องการความละเอียดสูงๆเช่นการถ่ายรอยแตกของกระดูกหรือรอยแตกของปลายรากฟันอย่างเงี้ยนะครับเครื่องตัวนี้จะให้คุณภาพของภาพเนี่ยดีกว่าเครื่องที่เคยใช้ด้วยครับมั่นใจได้เลยครับว่าเวลาที่มีปัญหาอะไรเนี่ยเราสามารถที่จะให้คนไทยด้วยกันเองหรือสวทชเนี่ยเข้ามาช่วย ซ่อมบำรุง แล้วก็ดูแลรักษาเครื่องให้ได้ครับ ไม่ต้องรอคิวนาน
เครื่องนี้ยังมีซอฟต์แวร์ที่ค่อนข้างใช้งานง่ายค่ะ มีการสร้างจอแสดงผลที่เลือกเมนูได้ง่ายนะคะ รวมถึงการออกแบบเครื่องในการจัดตำแหน่งศีรษะของคนไข้ก่อนถ่ายเนี่ย มีอุปกรณ์ที่ไม่ซับซ้อนแล้วก็ใช้งานง่ายเป็นอย่างมากค่ะ จากการถ่ายภาพด้วยเครื่อง DentiiScan ค่ะ สามารถช่วยให้เรามองเห็นนะคะ บริเวณรอยแตกของกระดูกขากรรไกรขนาดเล็กของคนไข้ได้ค่ะ ดังตัวอย่างภาพนี้นะคะ บริเวณที่เมาส์ชี้อยู่ เราจะเห็นได้ว่ามีการแตกของกระดูกรองรับเบ้าฟันขนาดเล็ก ซึ่งรอยเล็กขนาดนี้เนี่ยจะไม่สามารถมองเห็นได้ในภาพสองมิติค่ะ
ที่เครื่อง DentiiScan Trio เนี่ยถูกพัฒนาโดย สวทช แล้ว สวทช ให้โอกาสโรงพยาบาลวังทองได้มาทดลองใช้ ก็พบว่าเครื่อง DentiiScan Trio เนี่ยได้มาตรฐานในการที่ช่วยในการวินิจฉัยการรักษาได้ไม่แตกต่างจากเครื่องที่ผลิตมาจากต่างประเทศ แล้วก็ลักษณะโปรแกรมของการใช้งานค่อนข้างจะใช้งานง่ายไม่ยุ่งยาก
เครื่อง DentiiScan ทั้ง สี่ รุ่น ได้มีการติดตั้งและใช้งานจริงในโรงพยาบาลและคลินิกทันตกรรม ลดการนำเข้าเครื่องมือแพทย์จากต่างประเทศ จะช่วยให้ชาวไทย ไม่ว่าจะมีสภาพเศรษฐกิจแบบใด สามารถเข้าถึงการรักษาทันตกรรมที่สะดวก ปลอดภัย และมีราคาที่เหมาะสม ทำให้คนไทยกลับมามีรอยยิ้มที่สดใสได้อีกครั้ง